สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเลย นั่นก็คือการใช้ยาอย่างถูกต้อง ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทุกคนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ ญาติ ผู้ดูแล แล้วก็ผู้ที่ต้องทานยาเป็นประจำทุกวันค่ะ แม้ว่าเรานะคะจะคุ้นเคยกับการกินยาที่เรากินทุกวันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพได้นะคะ ดังนั้นในวันนี้นะคะเราจะไปรู้จักกับหลักการง่ายๆนะคะ 6 ข้อนะคะ ซึ่งจะช่วยให้เรากินยาอย่างปลอดภัยที่สุดเลยค่ะ การใช้ยาอย่างถูกต้องนะคะ จะมีอยู่ 6 หัวข้อหลักๆเลยนะคะ อย่างแรกนั่นก็คือกินถูกคนนะคะ อย่างที่2ก็คือกินถูกยาหรือว่าถูกชนิดยานั่นเองนะคะ อย่างที่3คือกินถูกขนาดนะคะ อย่างที่4ก็คือกินถูกเวลา อย่างที่5ก็คือใช้ถูกทางนะคะ และอย่างสุดท้ายก็คือเก็บถูกที่ค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือกินถูกคนนะคะ ยาแต่ละชนิดเนี่ยจะถูกออกแบบให้เหมาะกับสภาพร่างกายของผู้ป่วยแต่ละคนนะคะ ดังนั้นยาของใครก็ต้องเป็นของคนนั้นเท่านั้นนะคะ ไม่ควรแบ่งยาให้กับผู้อื่นเด็ดขาดค่ะ ใครบ้างนะคะที่เราไม่ควรจะแบ่งยาให้เขานะคะ กลุ่มเสี่ยงทั้งหลายนะคะ หญิงตั้งครรภ์ เด็ก ผู้สูงอายุ คนที่เป็นโรคตับ โรคไตนะคะ หรือว่าผู้ที่เคยแพ้ยามาก่อน กลุ่มนี้นะคะ เราไม่ควรแบ่งยาให้เขานะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีโรค หรือการแพ้ยา หรือสภาพร่างกายที่เราไม่รู้ และยาที่เราแบ่งให้ แทนที่จะเป็นประโยชน์ ก็จะกลายเป็นอันตรายกับคนกลุ่มนี้ค่ะ ดังนั้นแม้ว่าจะมีอาการที่คล้ายกัน แต่ถ้าสภาพร่างกายแตกต่างกันนะคะ ยาที่เหมาะสมก็จะแตกต่างกันไปค่ะ อีกปัญหาหนึ่งนะคะที่มักจะพบนะคะก็คือเรื่องของการหยิบยาผิดค่ะ อย่างเช่นยาที่เราวางไว้ใกล้กันนะคะ ชื่อยาคล้ายกันหรือว่าใช้ถุงที่มีลักษณะเหมือนกัน อันนี้ก็เสี่ยงที่จะหยิบยาผิดคนได้นะคะ จะเห็นว่าจากในภาพนะคะ ยาของนางจันแก้ว นางจันเพ็ญนะคะ กับนายแก้วเนี่ย ถ้าวางอยู่คู่กันนะคะ ก็เหมือนกันมาก แล้วก็อาจจะหยิบผิดได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ยาที่จัดไว้แล้ว ถ้าวางไว้ใกล้กันก็ให้ระวังการหยิบผิดหยิบถูกนะคะ
ท่านผอ.คะ หนูขอลาโรงเรียนนะคะ
ครับ เอาจะไปไหนล่ะ
คือดิฉันถือวิสาสะหยิบยาระบายที่โต๊ะท่านผอ.ไปให้แฟนใช้นะคะ
ไหวมันไม่ใช่ยาระบายนะนั่น มันเป็นยาสำหรับผู้ชาย
มิน่าล่ะ ถึงได้ดีเกินคาด3 ครั้งเลยค่ะ
ไหว อุ้ยมันต้องเหลือไว้ให้พอด้วยนะพอจะต้องใช้
เสียใจด้วยนะคะ ท่านผอ.หมดแล้วค่ะ
ไหว
หัวข้อที่2นะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกัน นั่นก็คือเรื่องของการกินให้ถูกตัวยาค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องตรวจสอบทุกครั้งก่อนที่จะกินยา ชื่อยาบนแผงหรือว่าชื่อยาบนซองยานะคะ เป็นชื่อยาที่ถูกต้องกับยาที่เรากำลังใช้อยู่นะคะ ข้อ2นะคะ ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำหน้าซองอย่างเคร่งครัด เช่น กินครั้งละ1เม็ด กินครั้งละ2เม็ด กินวันละกี่ครั้งนะคะ ต้องดูฉลากให้ดีนะคะ ส่วนข้อที่3นะคะ เรื่องยาที่ตัวเองแพ้นะคะ ต้องจดจำชื่อไว้ให้แม่นยำนะคะ เพื่อจะได้แจ้งให้แก่คุณหมอและเภสัชกรที่จ่ายยา รวมถึงพยาบาลเวลาที่จะให้ยาเราเวลาเราเป็นคนไข้นอนนะคะ การที่เราสามารถบอกได้ทันทีว่าเราแพ้ยาอะไรนะคะ จะทำให้เราปลอดภัยจากการแพ้ยาซ้ำค่ะ นี่คือตัวอย่างฉลากของยานะคะ นางจันสุขแสนดีนะคะ มีชื่อยาอยู่ในบริเวณที่วงกลมไว้นะคะ ตัวนี้เป็นยาลดกรดนะคะ รับประทานครั้งละ 30 ซีซี วันละ 3 ครั้ง หลังอาหารเช้ากลางวันเย็น โดยมีสรรพคุณเป็นยารักษาโรคกระเพาะนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการกินให้ถูกยา นั่นก็คือการอ่านฉลากซ้ำอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะใช้ทุกครั้งค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของบัตรแพ้ยานะคะ ในบัตรแพ้ยานะคะ จะมีชื่อยาที่แพ้นะคะ มีอาการที่เป็นจากยานั้นนะคะ มีผลการประเมินแล้วก็มีชื่อของเภสัชกรที่ประเมินนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บัตรแพ้ยานี้เขียนว่าแพ้ยาที่ชื่อไอบูโปรเฟนนะคะ มีอาการคือเปลือกตาบวมทั้งสองข้าง แล้วก็มีอาการคันร่วมด้วย ส่วนผลการประเมินเป็นระดับ2นะคะ ระดับมีอยู่3ระดับก็คือระดับ1 2 และ3 โดยระดับที่มั่นใจแน่ๆนะคะ ว่าเกิดจากยาคือระดับ1 ส่วนมั่นใจปานกลางก็เป็นระดับ2นะคะ ส่วนมั่นใจน้อยลงหน่อยก็เป็นระดับ3นะคะ ช่องสุดท้ายนะคะ จะเป็นช่องของชื่อเภสัชกรที่ทำการประเมินแล้วก็วันที่ทำบัตรแพ้ยาให้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นวันที่มีอาการก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเจอฉลากยาแบบนายลำปางหลวงยาดีนะคะ มีชื่อยาจะอยู่ข้างล่างนะคะ เป็นภาษาไทย บางโรงพยาบาลก็จะเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าชื่อยาภาษาไทยเนี่ยอ่านว่าอะไรนะคะ ถ้าอ่านแล้วตรงกับชื่อยาที่ตัวเองแพ้ก็ให้หลีกเลี่ยงทันทีนะคะ แต่ถ้าใครสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้ก็จะยิ่งดีนะคะ เพราะว่า ตัวสะกดนะคะ มันจะตรงเป๊ะเลยค่ะ
ตื่นเช้าก็สดชื่นดีเนาะ กระเทียม
จ๋าเจ๊
อาหารเช้าล่ะ อาหารเช้าด้วย จ้ะจ้ะน่ากินชะ อ๋อ ยาก่อนอาหารเช้าด้วย
ได้เจ๊
ยาก่อนอาหารเช้ากูหน่อย จ้ะจ้ะ สีสวยชะมีตัว M ด้วย
คุณไหมเจ๊
คุ้นๆนะ คุ้นๆเหมือน M and M ยังไงก็ไม่รู้ หวานจัง ยาก่อนอาหารเช้า
เออเจ๊ อย่าผิดเจ๊อย่าผิด
ยาผิด ฮะ มึงเอาอะไรให้กูกินเนี่ย
อย่าก่อนนอนเจ๊
ฮะ ยาก่อนนอน ยาก่อนนอน กูตายแล้วมึง มึงเอาอาหารเช้ามึงคืนไปเลย
ขอโท ษเจ๊หยิบผิดทำไงดีอะ
ทำยังไงล่ะมึงก็ไปเอาชุดนอนมาให้กูเปลี่ยนแล้ว กูก็ต้องนอนนะสิ จริงๆเลยมึงเนี่ย วางใจเลยไม่ได้เลย กูเพิ่งจะตื่นนะเนี่ยต้องนอนอีกแล้วเหรอ
ต่อไปนะคะ เราลองมาดูในหัวข้อที่ 3 กันบ้างนะคะ หัวข้อที่ 3 ก็คือการกินยาที่ถูกขนาดนะคะ กินยาที่ถูกขนาดนะคะ ก็หมายถึงว่า เรานะคะจะต้องดูให้ดีว่าหน้าซองเขียนไว้ว่ากินจำนวนเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็กินตามนั้นให้ถูกต้องนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ คือเราไม่ควรเพิ่มขนาดยาเองนะคะ คุณหมอสั่งมาให้ทานเท่าไหร่ก็ต้องทานเท่านั้นนะคะ ถ้ามีปัญหาไม่สามารถทานตามขนาดที่เขียนไว้หน้าซอง ก็ให้โทรศัพท์มาสอบถามที่โรงพยาบาลได้ค่ะ นอกจากไม่เพิ่มขนาดยาเองแล้วนะคะ เราจะต้องเลือกอุปกรณ์ตวงยาให้เหมาะสมด้วยนะคะ แล้วถ้ากรณีที่เราลืมกินยานะคะ เราจะทำยังไงดีนะคะ ก็แนะนำว่าให้กินในขนาดเดิมนะคะ ในเวลาที่นึกขึ้นได้เลย ไม่ต้องเพิ่มขนาดนะคะ อย่างเช่น ให้กินเช้าเม็ดเย็นเม็ดนะคะ ตอนเช้าลืมนะคะ เพิ่งนึกขึ้นได้ตอนเย็น ก็กินตอนเย็น1เม็ด โดยไม่ต้องเอามื้อของตอนเช้ามากินร่วมด้วยนะคะ ในเรื่องของการเลือกอุปกรณ์ตวงยาให้เหมาะสมนะคะ ก็มีความสำคัญทีเดียวเลยนะคะ อย่างตัวอย่างในรูปเราก็จะเห็นว่ามีอุปกรณ์ตวงยาแบบน้ำอยู่ถึง4แบบนะคะ อันแรกสุดนะคะก็คือถ้วยตวงนะคะ อันที่2ก็เป็นสายลิงนะคะ อันที่3เป็นช้อนโต๊ะ แล้วก็อันที่4เป็นช้อนชานะคะ ให้เราดูฉลากดีๆนะคะว่าฉลากที่คุณหมอสั่งเนี่ยให้ทานครั้งละเท่าไหร่ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ นางจันสุขแสนดีนะคะ ให้ทานยาลดกรดตัวนี้ครั้งละ 30 ซีซี ซึ่ง 30 ซีซี เท่ากับ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ต้องเลือกอุปกรณ์ให้ถูก อุปกรณ์ที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือถ้วยตวงนะคะ ถ้าคำสั่งของคุณหมอเป็น 30 ซีซี แล้วก็จะใช้ถ้วยตวงที่เขียนว่า 30 ซีซี อันนี้จะตวงเป๊ะเลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีถ้วยตวงนะคะ เราจะใช้ช้อนโต๊ะหรือช้อนกินข้าวที่บ้านก็ได้นะคะ 1 ช้อนโต๊ะเท่ากับ 15 ซีซี ดังนั้น 30 ซีซี ก็คือ 2 ช้อนโต๊ะนั่นเอง ส่วนถ้ายาที่เป็นช้อนชานะคะ 1 ช้อนชานั้นเท่ากับ 5 ซีซีนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ 1 ช้อนโต๊ะหรือช้อนกินข้าวเท่ากับ 15 ซีซี ส่วน 1 ช้อนชาเท่ากับ 5 ซีซีค่ะ 15 กับ 5
ช้อนโต๊ะเป็นแบบนี้ หรือแบบนี้ กดติดตามกดหัวใจเพจหน้าแล้ว ไปฟังกันเลย ข้อมูลที่ทุกคนต้องรู้คือ 1 ช้อนโต๊ะเท่ากับ 3 ช้อนชาและเท่ากับ 15 ซีซี ช้อนอันไหนกันนะ จะบรรจุได้ถึง 15 ซีซี ไปพิสูจน์กัน ใช้ไซลิงบรรจุน้ำ 15 ซีซี ใส่ลงในช้อนเลย วุ้ย โหยพอดีเป๊ะ แล้วอันนี้ล่ะ หกหมดเลยสรุปผลการทดลองคือถ้าเกิดเราให้กินยา1ช้อนโต๊ะเท่ากับ1ช้อนกลางหางสั้นนี้นะจ๊ะนี่ใช้ไม่ได้ หรือไม่ก็ใช้ไซลิงเลยก็ได้ นี่เพนาดไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ต่อไปจะเป็นหัวข้อที่4นะคะ เรื่องของกินให้ถูกเวลานะคะ การกินให้ถูกเวลานะคะ ก็มีอยู่แค่4รูปแบบเท่านั้นเองนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือการกินแบบก่อนอาหารนะคะ ยาก่อนอาหารเนี่ยให้กินอย่างน้อย 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง อย่างน้อย 30 นาทีนะคะ ไม่ใช่ก่อนแป๊บเดียวนะคะ ถ้าสมมติว่าเราลืมในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ เราก็สามารถรอประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็ค่อยกินยานั้นก็ได้ จากยาก่อนอาหารก็กลายมาเป็นหลังอาหาร 2 ชั่วโมงก็ได้นะคะ ถ้าลืม ตัวนี้จะมีผลกับการดูดซึมของยานะคะ ยาก่อนอาหารเนี่ย ถ้าเรากินไปพร้อมกับอาหารจะทำให้การดูดซึมของยาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดังนั้นยาจึงถูกออกแบบมาให้กินก่อนอาหารนะคะ แต่ถ้าเราลืมเรากินอาหารไปแล้วนะคะ รอนะคะ ให้อาหารมันย่อยก่อนประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็สามารถกินยานั้นได้นะคะ ในทางปฏิบัติจริงๆนะคะถ้า หลัง2ชั่วโมงทำยากอาจจะหลัง1ชั่วโมงก็ได้ค่ะ สำหรับยาหลังอาหารนะคะก็ให้กินหลังอาหารแล้วเสร็จประมาณ 15-30 นาทีนะคะแต่อันที่จริงแล้วนะคะยาหลังอาหารเนี่ย ทานอาหารเสร็จนะคะก็สามารถกินเลยก็ได้นะคะ กินหลังทันทีเลยก็ได้นะคะ จะมียาอีกแบบหนึ่งนะคะที่จะเขียนว่าหลังอาหารทันทีนะคะหรือว่าพร้อมอาหารนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะยาหลังอาหารทันทีให้กินหลังจากที่กินอาหารเสร็จทันทีเลยนะคะ ถ้ายิ่งเขียนว่าพร้อมอาหารนะคะให้ทานในระหว่างมื้ออาหารเลยก็ได้อย่างเช่น คุณหมอสั่งให้ทาน3เม็ดพร้อมอาหารนะคะเราทานข้าวไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ทานยาเข้าไปแล้วก็ทานอาหารตามลงไปอีกแบบนี้นะคะจะเป็นการทานยาที่เรียกว่าทานพร้อมอาหารนะคะ เหตุผลของการที่เราต้องทานยาหลังอาหารทันทีนะคะหรือว่าทานพร้อมอาหารเนี่ย หลักๆก็จะมีอยู่2เหตุผลนั่นก็คือยาอาจจะระคายเคืองกระเพาะนะคะก็เลยให้ทานหลังอาหารทันที หรืออีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าจะช่วยทำให้การดูดซึมของยาเข้าร่างกายดีขึ้นนะคะก็เลยให้ทานหลังอาหารทันทีหรือว่าพร้อมอาหารอันนี้ขึ้นกับตัวยานะคะว่าจะเป็นตัวยาแบบไหนเหตุผลก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ส่วนประเภทสุดท้ายนะคะก็คือยาก่อนนอนนะคะยาก่อนนอนเนี่ยก็ให้ทานตอนก่อนเข้านอนตอนกลางคืนนะคะ แนะนำอยู่ที่ประมาณ 15-30 นาทีก่อนนอนหรือว่าในชีวิตจริงนะคะก็คือทานนะคะสักแป๊บหนึ่งแล้วก็นอนเลยก็ได้นะคะเหตุผลของการทานยาก่อนนอนนะคะส่วนใหญ่ก็คือช่วย ลดอาการข้างเคียงที่เกิดจากยานะคะอย่างเช่นยาที่ทานแล้วง่วงนะคะก็จะทำให้การง่วงอะไรทั้งหลายอยู่ในช่วงก่อนนอนนะคะหรือว่ายาบางชนิดนะคะอย่างเช่นยาลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดที่หลายๆคนก็ทานอยู่นะคะคุณหมอมักจะให้ทานก่อนนอนหรือว่าทานตอนเย็นนะคะเหตุผลของการทานยาไขมันก่อนนอนหรือหลังอาหารเย็นเนี่ย ก็จะมีเหตุผลว่าไขมันที่เป็นคอเลสเตอรอลนะคะที่อาจจะไม่ค่อยดีต่อร่างกายเท่าไหร่ จะถูกสร้างในตอนกลางคืนนะคะเพราะฉะนั้นยาตัวนี้ก็เลยออกแบบมาให้ทานตอนก่อนนอนนะคะหรือว่าทานหลังอาหารเย็นแล้วแต่แพทย์จะสั่งนะคะ
คุณยายป่วยมารักษากับคุณหมอ คุณหมอจ่ายยาไปให้ครับ นี่มาตรวจรอบสองแล้วเนี่ย
ยาย ยายกินยายังไงเนี่ยทำไมมันเหลือเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
ฉันก็กินตามที่หมอสั่งเป๊ะเลย
ฮะแล้วหมอสั่งยังไงหมอสั่งยังไง
ก็หมอสั่งให้ฉันกินวันละเม็ดไง
ก็นั่นไงแล้วทำไมยามันเหลือเยอะขนาดนี้เนี่ย
อ้าวก็นี่มันถุงที่3ถุงที่4ถุงที่5
ฮะถุงที่สามถุงที่สี่อะไรอ่ะ
ก็หมอสั่งให้ฉันกินวันละเม็ดฉันก็เริ่มกินตั้งแต่ถุงที่1 วันละเม็ดวันละเม็ดพอถุงที่1หมดฉันก็เริ่มกินถุงที่2วันละเม็ดวันละเม็ดแล้วนี่มันถุงที่3ถุงที่4ถุงที่5มันยังไม่ถึงคิวแล้วมันจะหมดได้ยังไงล่ะ
ฮะ เฮ้ย
งงแล้วเนี่ยหมองงแล้วเนี่ยเอางงใหญ่ เลย
งง อย่าว่าแต่หมอเลย ใครก็งง เอาอะไรคิดกินทีละถุงเนี่ย ว่าแต่ยายเนี่ยโชคดีมากนะ กินยาแบบเนี้ยยังมีแรงมาเถียงหมอได้ขนาดเนี้ย เยี่ยมเลย
สำหรับหัวข้อที่ 5 นะคะ การใช้ยาให้ถูกทาง ขึ้นชื่อว่ายานะคะ มีหลายรูปแบบมากๆเลย เราคงจะเคยเห็นยาในรูปแบบต่างๆกันมาบ้างนะคะ อย่างเช่นนะคะ ยาเม็ด ยาน้ำ ยาหยอดตา ยาทาภายนอก ยาฉีด ยาสอด ยาพ่น ยาแต่ละรูปแบบนะคะ ต้องมีวิธีการใช้ที่ถูกต้องถึงจะได้ประสิทธิภาพในการรักษาโรคนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ยาภายนอกนะคะ ก็คือยาที่ห้ามนำมารับประทานเด็ดขาด เพราะว่าเมื่อรับประทานเข้าไปก็จะเกิดอันตรายนะคะ หรืออย่างพวกยาสอดนะคะ ต้องดูให้ดีนะคะว่าสอดเข้าส่วนไหนของร่างกาย ในท้องตลาดทุกวันนี้นะคะ จะมียาสอดอยู่ 2 ประเภทหลักๆ ก็คือยาสอดเข้าทวารหนัก กับอีกแบบหนึ่งก็คือยาสอดเข้าช่องคลอด ต้องดูให้ดีนะคะว่าคุณหมอให้ใช้ช่องทางไหนนะคะ สำหรับยาที่เป็นขวดนะคะ บางทีจะมีความสับสนกันเล็กน้อย ระหว่างว่ายานั้นเป็นยาน้ำหรือว่ายานั้นเป็นยาที่ใช้ภายนอก ต้องคอยอ่านฉลากดีๆนะคะ ห้ามเอายาน้ำมารับประทานเด็ดขาดค่ะ
คุณตาครับ คุณตาตื่นก่อนครับ
มีอะไรละหมอ
ถึงเวลาทานยาแล้วครับ
ยาอะไรหมอ
ยานอนหลับครับ จะได้นอนสบายๆ
และหัวข้อสุดท้ายนะคะ ซึ่งก็เป็นหัวข้อที่สำคัญมากเช่นกัน การเก็บยาที่ดีนะคะ จะต้องระมัดระวังไม่เก็บใกล้กับแหล่งความชื้นนะคะ อย่างเช่น อ่างน้ำนะคะ หรือว่าสระน้ำต่างๆนะคะ การเก็บยาในรถนะคะ ก็เป็นข้อห้ามเหมือนกัน เพราะว่าอากาศในรถนั้นค่อนข้างร้อน แล้วก็มีโอกาสโดนแดดส่อง ทำให้ยาเสื่อมคุณภาพได้ค่ะ เด็กๆนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อย่าให้เอื้อมถึงยา ยานะคะควรเก็บให้พ้นจากมือเด็ก รวมถึงผู้สูงอายุที่มีความหลงลืมนะคะ ก็ต้องเก็บให้พ้นจากมือผู้สูงอายุด้วยค่ะ หลายคนอาจมีข้อสงสัยว่าเก็บยาในตู้เย็นได้ไหม ยาที่จะเก็บในตู้เย็นได้นะคะ ก็แนะนำเพียงยาน้ำสำหรับรับประทานที่เปิดขวดแล้ว กับยาประเภทยาหยอดตานะคะ หรือว่ายาสอดเข้าทวารหนักนะคะ พวกนี้นะคะสามารถเก็บในตู้เย็นได้ เพราะว่าทำให้ยายังคงอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้นะคะ แต่สำหรับยาที่เป็นเม็ดเป็นแคปซูลนะคะ ไม่ค่อยแนะนำให้เก็บในตู้เย็นเท่าไหร่นะคะ แม้ว่าอากาศในตู้เย็นจะมีความชื้นน้อยนะคะ แต่ว่าเมื่อเปิดตู้เย็นแล้ว โอกาสที่ยานะคะจะเกิดเป็นไอน้ำแล้วก็ทำให้ยาเม็ดเสื่อมสภาพมีสูงนะคะ ดังนั้นนะคะสำหรับยาเม็ดและยาแคปซูลทั่วไป ควรเก็บในอุณหภูมิห้องที่ไม่ร้อนจนเกินไป ไม่มีแสงแดดส่องถึง แล้วก็ห่างไกลจากแหล่งความชื้น เท่านี้ก็เพียงพอค่ะ และควรหมั่นตรวจสอบวันหมดอายุของยาด้วยนะคะ ยาที่ได้รับมานานแล้วอาจจะหมดอายุแล้วก็ได้ ถ้าเป็นไปได้ควรอ่านวันหมดอายุก่อนรับประทานยาทุกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาที่เก็บไว้นานๆค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหัวข้อเรื่องของการใช้ยาอย่างถูกต้อง ซึ่งมีทั้งหมด 6 หัวข้อใหญ่ๆนะคะ เราลองมาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ 1. กินให้ถูกคน 2. กินให้ถูกยา 3. กินให้ถูกขนาด 4. กินให้ถูกเวลา 5. ใช้ให้ถูกทาง และ 6. เก็บให้ถูกที่ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ มีเทคนิคป้องกันการลืมกินยาเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคน และหลายๆคนอาจจะทำกันอยู่แล้วที่บ้านนะคะ ให้เขียนขนาดยาและวิธีรับประทานยาตัวใหญ่ๆ ติดไว้บนฉลากยาเลยนะคะ ฉลากยาที่เราได้จากโรงพยาบาลมักมีขนาดเล็ก ถ้าสมมุติว่าใครที่ลืมกินยาบ่อยๆ กินยาผิดบ่อยๆ ก็ใช้ปากกาเคมีขนาดหัวใหญ่ๆหน่อยนะคะ เขียนด้วยตัวเองเลยนะคะ วิธีใช้ยาที่ชัดๆบนซองยาของตัวเอง ถ้ามีเวลานะคะ ก็ให้เตรียมยาให้พร้อมสำหรับการใช้ยาแต่ละครั้งนะคะ อย่างเช่น ยาบางตัวที่ต้องกินครึ่งเม็ดอาจจะหักแบ่งไว้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่แนะนำให้แบ่งไว้นานเกินไปนะคะ เพราะว่ายาบางชนิดถ้าแบ่งไว้นานๆ ก็จะเกิดความชื้นซึมเข้าตัวยาได้ อาจจะแบ่งไว้ประมาณ 5-7 วัน แล้วค่อยมาแบ่งใหม่ก็ได้นะคะ แต่สำหรับยาที่เป็นเม็ดเต็มอยู่แล้วนะคะ อยู่ในแผงนะคะ ก็สามารถตัดแบ่งไว้ล่วงหน้าหลายๆวันได้นะคะ เพราะว่ายาที่อยู่ในแผงนะคะ จะมีการรักษาคุณภาพ จนถึงวันหมดอายุแตกต่างจากยาที่นับออกจากขวดค่ะ ใครที่ทานยาเป็นมื้อเช้ากลางวันเย็นนะคะ ถ้าสามารถทำได้นะคะ ป้องกันการลืมก็สามารถแบ่งเป็นมื้อๆได้นะคะ อย่างเช่น มื้อเช้าซองหนึ่ง มื้อกลางวันซองหนึ่ง มื้อเย็นซองหนึ่งก็ได้ หรือถ้าใครมีกล่องจัดยาสำหรับจัดยาเป็นสัปดาห์นะคะก็สามารถจัดล่วงหน้าไว้ได้หลายๆสัปดาห์เลยแต่อย่าลืมนะคะว่าสำหรับยาที่แบ่งครึ่งเม็ดนะคะให้ระมัดระวังไม่แบ่งครึ่งไว้นานเกินไปหรือจะใช้วิธีง่ายๆก็คือว่าถ้าเราแบ่งครึ่งแล้วนะคะให้ดูลักษณะและสีของเม็ดยานะคะว่าเป็นยังไงเมื่อผ่านไปหลายๆวันนะคะลองสังเกตเม็ดยาที่แบ่งแล้วอีกทีนึงนะคะว่ามีสีเปลี่ยนไปไหมความแข็งเปลี่ยนไปไหมถ้ายังคงสภาพเดิมก็แสดงว่า ยังคุณภาพดีอยู่สามารถทานยาที่แบ่งครึ่งนั้นได้ค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะเป็นวิธีสำหรับคนรุ่นใหม่ก็คือการตั้งเวลากินยาในโทรศัพท์นะคะถ้าใครถนัดวิธีนี้นะคะก็จะนำไปลองใช้ดูก็ได้ อย่าลืมนะคะว่าการใช้ยาอย่างถูกต้องนะคะจะต้องกินให้ถูกคนกินให้ถูกยากินให้ถูกขนาดกินให้ถูกเวลาใช้ให้ถูกทางแล้วก็เก็บให้ถูกที่แม้จะเป็นรายละเอียดเล็กๆแต่ก็ช่วยลดอันตรายจากความผิดพลาดในการใช้ยาได้มากเลยนะคะ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ยาสามารถปรึกษาเภสัชกรได้เสมอค่ะไม่จำกัดว่าต้องเป็นเภสัชกรที่โรงพยาบาลนะคะเภสัชกรที่ประจำอยู่ร้านขายยาก็มีความรู้อยู่มากเหมือนกัน สามารถปรึกษาจากเภสัชกรทุกคนได้เลยค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอในชุดนี้และหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยทำให้ทุกท่านใช้ยาอย่างปลอดภัยมากขึ้นขอบคุณค่ะ